สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ 2563 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดีลของจาดอนซานโชครับทำให้แฟนผีนี่ยิ้มได้เลยครับ ล่าสุดนะครับ จาดอนซานโชเนี่ย ได้ขึ้นบัญชีขอย้ายทีมนะครับ คือข่าวนี้ผมได้มาจากทวิตเตอร์ของฮวนโรเบโตนะครับเขาได้ทวิตเตอร์ใน สื่อสังคมออนไลน์ชื่อดังครับ ว่าตอนนี้ซานโชได้ขอขึ้นบัญชีย้ายทีมครับ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นข่าวมั่วหรือเปล่านะครับ แต่ ผมได้ไปเช็คประวัติของฮวนโรเบโตดูนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทวิต ข้อความเกี่ยวกับบรูโน่ แฟร์นันเดสครับที่ย้ายมาแมนยูหรือว่าแฮร์รี่แม็กควายครับรวมถึงอารอนวานบิสซาก้าด้วยครับ คือค่อนข้างที่จะตรงเหมือนกันนะครับ และล่าสุดเนี่ยก็เมื่อวานนี้ก็ได้ทวิตที่แมนยูได้ตัวสเตฟานโนวิชเนี่ยมา 1 ตัวครับอายุ 17 ปีจากปาร์ติซานเบลเกรดครับ ก็ อันนี้ก็อาจจะเป็นสื่อหลายสำนักอ่ะเขาก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ แต่ ข้อความที่ฮวนโรเบโตทวิตเนี่ยบอกว่าซานโชขอขึ้นบัญชีย้ายทีมเนี่ย แฟนผีต่าง ยิ้มเลยครับ เพราะก่อนหน้านี้ นักข่าวชื่อดังของอิตาลีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอโรมาโนหรือว่าไซมอนสโตนอะไรก็แล้วแต่ยังไม่มี ทวิตข้อความที่บอกซานโชขอย้ายทีมนะ แต่มีแค่ฮัวโรเบโตนะครับ ตอนนี้ เขาได้ พูดว่าซานโชขอย้ายทีม โอ้โห ผมนี่ได้อ่านรู้สึกแบบติดตามเขากดติดตามเลยครับ คนติดตามเขาอยู่แค่ 3,000 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ คือตอนนี้ เราต้องดูครับ มันอยู่ที่ ว่าตอนนี้ซานโชน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวสารการย้ายทีมแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องรายละเอียดส่วนตัวของซานโช ก็พูดคุยกันเรียบร้อยครับ แต่ มาประสบปัญหาเรื่องค่าตัวครับ ที่ดอร์ทมุนด์ต้องการเงินก้อนแรกถึง 120 ล้านยูโรเนี่ย ซึ่งทางแมนยูก็ต้องการต่อให้มันถูกกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าสิ่งที่ฮวนโรเบโตทวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องจริงครับ แฟนผีรอเฮครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์สัก 20-30 ไลค์ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ